ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz ก็มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรถแทรกเตอร์ในวันนี้ และข้างหลังที่เห็นอยู่นะฮะข้างหลังของผมเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือรถยนต์รถกระบะนั่นเองนะครับเป็นรถกระบะที่ดัดแปลงแล้วกันผมใช้คำว่าดัดแปลงแล้ว ดัดแปลง Ford Ranger นั่นเองนะครับคันนี้ดัดแปลงเป็น Ford F150 ซึ่งหลายๆท่านก็คงจะรู้ดีว่า F150 คือ เอาตรงๆมันไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยไง ทีนี้ด้วยความที่หลายคนแม่งชอบอะแม่งอยากได้อย่างเช่นเจ้าของรถคันนี้ก็เช่นกันนะฮะเจ้าของรถสุดหล่อไม่อยู่แล้ววันนี้อุตส่าห์มาหา ก็ไม่อยู่ไงก็มารีวิวรถคันนี้แล้วกัน F150 ที่มาจาก Ford Ranger รุ่นรหัส T6 T6 หน้าตาเป็นไงเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูปึ้งเห็นรูป T6 กันแล้วใช่ไหมครับ และมันก็ออกมาเป็นสภาพนี้ครับ จาก T6 คันนั้นนะครับ กลับกลายมาเป็น F150 คันนี้ คือ สวยจัดจ้านแล้วมาเริ่มจากข้างหน้าไปเลยดีกว่ากระจังหน้าของ F150 กัน ผมก็คงคิดว่าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟแท้นะครับ ที่ว่า Import เข้ามาเลยแล้วก็นี่น่าจะเป็นตัวดัดแปลงที่ ดัดแปลงขึ้นมาเองมั้งไม่แน่ใจแต่ก็ช่างมันเถอะแต่ว่าไฟหน้ามันสวยดี F150 เลย คือมันจะทำให้ ซุ้มซ้ายเนี่ยซุ้มนี้ตีโป่งขึ้นมาเยอะเลยตีออกมาเยอะเลย ปกติรถมันจะอยู่ตรงนี้นะ ตีมันจะอยู่ตรงนี้แต่ตอนนี้คือมันใหญ่มากมันตีโป่งออกมาโคตรใหญ่อะผมบอกเลย ใหญ่มาก สัญลักษณ์โลโก้ฟอร์ดนะครับด้านหน้าเป็นตัวรมดำพลาสติกรมดำ หรือไฟเบอร์ไม่แน่ใจน่าเป็นไฟเบอร์ละมั้งรมดำ สวยสวยสวยเสียดายไม่ได้ล้างอ่ะ <laughs> แต่ทุกท่านคงยังไม่เห็นขี้ฝุ่นไปหรอกนะแล้วก็นี่ทำ nose ออกมานะฮะทำเป็นจมูกมันให้มา ทำเป็น hood ฝากระโปรงนะฮะ ออกมาสวย เข้ากันเข้ากันดูหน้าเต็มเห็นว่าโอ้ มันมีความเป็นอเมริกาดุดุนะฮะดู นะ ด้านหน้านะฮะมาดูยางกันก่อน ยางคันนี้รัดมาด้วยขอบเท่าไหร่เนี่ยขอบ20นะครับเป็น 30555 R20 ขอบ20เลยแล้วเป็นยางของ Toyo Tri นะครับ เมื่อกี้ผมไปลองวิ่งมาแล้วมาลองขับมาแล้วก็มีเสียงอยู่นิดนึงไม่ถึงขั้นว่าน่าเกลียดแต่ก็ ไม่เยอะไม่เยอะ มีเสียงไม่เยอะแล้วก็เกาะด้วยจานดิสฮะ ดิสเบรกน่าจะเปลี่ยนมาแล้ว ไม่รู้ใช้ดิสอะไรอ่ะเจ้าของเขาไม่อยู่ไงก็เลยไม่รู้ไง ก็เปลี่ยนจานดิสใหม่นะครับส่วนดัมเบรกก็น่าจะเป็นดัมของดิสตัวนี้แหละไม่รู้ <laughs> มาดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างเป็นของ Profender นะครับ เป็นแบบโช้คแก๊สนะครับ ปรับระดับได้นะฮะก็น่าจะทำปีกนกตรงนี้ใหม่ ปีกนกตรงนี้น่าจะทำมาใหม่ เอาง่ายๆว่าชุด ช่วงล่างน่าจะ ต้องมีการดัดแปลงอะไรบ้างแหละ แต่ว่าทำออกมาได้สวยครับ เมื่อกี้ขับมาแล้ว ก็ ไม่กล้าเหยียบเร็ว มันไม่ชิน ก็เลยไม่กล้าเหยียบเร็วใช้คำนี้ดีกว่า ผมไม่ชิน นี่แล้วก็นะฮะ นี่คือกระจกมองข้างของน่าจะเป็นของ F150 เลยตรงๆเลย ที่ดัดแปลงมา แล้วรุ่นนี้เขาจะมีไฟเลี้ยวในนี้นะ เนี่ยแต่ตรงนี้เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นไฟเลี้ยว เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู ก็รุ่นนี้จะมี blind spot นะ ถ้าเป็นรุ่นตัว F ไอตัว Ford Ranger T6 เนี่ยมันไม่มี ระบบ blind spot มันก็เลย ไม่มีสัญญาณส่งมาว่ามี blind spot อยู่ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็น drum เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เป็น disc นะครับไม่ได้ทำช่วงล่างตรงนี้เอ้ยไม่ทำระบบเบรกตรงนี้นะครับ ก็เช่นกันนะครับสำหรับ โช้คครับ โช้คก็เป็นของ Profender เหมือนกันนะฮะโช้คหลังนะครับ นี่โช้คหลัง Profender นะ แต่เท่อะหน้า ยางขอบ 20 แล้วใส่แม็กนะ ลงตัวลงตัวคันนี้เท่มาก ขับไปมีแต่คนมองอ่ะเมื่อกี้ไปลองขับมาแล้ว มีแต่คนมอง ส่วนไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็น LED แล้วนะฮะ นี่ ดูไฟท้าย นี่เลยครับ F150 เห็นปะ F150 แล้วก็เป็น Ford แล้วก็เป็นโลโก้ที่เป็น Ford แล้วก็มีลายธงชาติอเมริกาอยู่ นะ ส่วนกันชนหลังก็น่าจะเป็นของงานไทยนะครับ ตัวนี้เป็นงานไทย เป็นเหล็กงานไทย นะครับ แต่ว่าพวกนี้ก็น่าจะ หล่อขึ้นมาใหม่นะฮะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ ASB บ้านโป่งนะครับ เนี่ย ASB บ้านโป่งก็พิมพ์ไปเลยใน Facebook ASB บ้านโป่งนะฮะ ลองพิมพ์ดู มาดูภายในของ รถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรครับ ภายในก็คือเดิมๆเลย <laughs> เห็นไหม ภายในเดิมๆเลย ไม่ได้ทำอะไร <laughs> ไม่ได้แต่งอะไรแต่งแต่ภายนอกอย่างเดียวเลยคันนี้ มันคือไม่ได้แต่งภายใน เดี๋ยวผมให้ดู จุดที่มัน ตกใจเหมือนกันนะ ก็คือ เราขับอยู่ใช่ป่ะ เราบึ้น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 อยู่ฮะ เราจะมองกระจกหลังปึ๊บจะเลี้ยวใช่ไหมเราสมมติเราจะเลี้ยวขวาเราเห็นกระจกบานใหญ่นี้มันจะกีดกันทัศนวิสัย มาก จังหวะเลี้ยว เปิดไฟ จังหวะเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหม นี่ มันจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยเห็นป่ะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม มันจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วย จะมี blind spot มีอะไรให้แต่ว่า มันไม่มีไง เสียงอะไรวะ ก็มันเหมาะสำหรับคนที่อยากแต่งรถให้มันสวยเพราะว่าโครง body มันใหญ่ไง พอโครง body มันใหญ่ปุ๊บเราจะให้กระจกนี้มันแบบอันเล็กเท่าของเดิมมันก็ไม่ใช่ไงมันก็ไม่สวยไง ดังนั้นก็ ใส่ กระจกแบบนี้สวย เอาง่ายๆว่าคันนี้ต้องการความสวย ส่วนการใช้งานนั้นผมก็ยังไม่กล้าเหยียบมันหนักเมื่อกี้วนไปประมาณสัก ประมาณ5-6 โลเมื่อกี้วนขับลองดูขับ5-6 โล ก็ ยังไม่ชินเท่าไหร่เป็นกระบะเกียร์ออโต้นะ มา เครื่องก็เช่นกันนะครับคันนี้ไม่ได้ทำเครื่องอะไรนะผมบอกก่อนเมื่อกี้เปิดฝากระโปรงดูแล้วแต่ฝากระโปรงหนักมากเนี่ยฝาเนี่ยหนักมากๆแต่ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้เลยที่ ASB บ้านโป่งนะครับ ราคาเท่าไหร่นั้น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราติดต่อไปถามกันเอาเองแล้วกันนะ ผมก็มารีวิวให้ดูว่า สวยสวยสวยจับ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  พอดีเอารถมา ทำนะฮะก็เลยว่าคันนี้อยากจะถ่ายมานานแล้วแต่ไม่ได้ถ่ายมันสักที วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีแล้ว แล้วก็ประจวบกับที่ว่า Ford Raptor นะครับเขาออกตัวใหม่มาซึ่งเป็น เครื่องยนต์เบนซิน V6 นะครับซึ่ง ก็สวยนะก็สวยราคาก็เกือบแต่1.8 ล้านอะนะ รถกระบะอะไรเกือบ2 ล้านนะ ถ้าสมมุติท่านมี Ford อยู่แล้วนะ เอามาแต่งอย่างนี้ก็ได้ครับเพิ่มเงินอีกประมาณเดาๆว่าน่าจะประมาณ 500,000 รวมช่วงล่างรวมล้อรวมอะไรแล้วรวมทำหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 500,000 สำหรับการเสริมหล่อ ก็คิดว่า ถ้าให้ไปซื้อ Raptor เกือบ2 ล้านก็เป็นอีกทางเลือกครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเอา Ford ที่ตัวเองมีมาทำเป็นF150 แล้วกันนะโอเคจบคลิปเลยแล้วกันนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Tractor BOYz ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปช่วงนี้ไม่ได้ค่อยทำคลิปเลยนะจ๊ะเพราะว่า ไม่มี มันไม่ค่อยว่างตอนนี้ก็คืองานค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะก็ ฝากสปอนเซอร์ด้วย ยังไม่เข้าสปอนเซอร์เลยคลิปนี้เอาสปอนเซอร์ดีป่ะวะ คลิปนี้ไม่เอาสปอนเซอร์ดีกว่า <laughs> ปกติผมจะมีสปอนเซอร์นะก็คือ Quick Leasing ในตอนนี้ผมก็พูดให้แล้วกันนะตอนนี้ไม่คิดว่าเป็นตัว PR เขาก็ผมมีสปอนเซอร์ Quick Leasing เมื่อวานไปถ่ายที่ Quick Leasing มา วันนี้ก็มาถ่ายที่นี่ก็ นะฝากกับ Quick Leasing ด้วยแล้วกันฝากอุดหนุนเขาหน่อยเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ใจดีใจดี <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ